ไปเด้อโจมกองเด้อใต้ทูบใต้เทียนเสื้อแดง
เอา ไตเทียนใส่กองฮะเด็ดแล้วล่ะ
เบื้องบอนมันที่บ่ไหม้ เออจับขันนั่นก็แล้วรถมันมันเบิดทั้งสามพวกแล้วอยู่ในขันนั่นแล้วนะ
ไตเทียนสภาเข้ากองฮะเด็ดเด้อ
เอาเจ้าอยู่หม้อใต้เทียนจะได้พี่ สิพอเข้าพาน้ำหมดนั่นแหละบ้อนมันที่บ่ไหม้ ใต้เสือขันใต้เสือขันมากขันใต้เสือขันมากบอกด้วยว่าใต้เสืออย่างนั้น อืม ตัวนี้เป็นคนตายแล้วตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นตายแล้วเพิ่นครูบาเป็นตายให้แล้ว
เอาไตเทียนแล้วก็แม่นพากันโจมกองถวายเด้อ ตูสิพาถวายกองเด้อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาพ่อแม่ไอ้น้องหมดทุกคน
เพิ่นตายแล้วทางนี้นะ
เออเอา
ครูบาเพิ่นตายให้แล้ว
เอาพากันโจม โจมกองได้เด้อ อานะโมตัสสะ ภะคะวะโต
เออ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สาธุ สุทธินังวัตเมธานัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานาปัจจโยโหตุ อานาคเตกาเล ทุติยัมปี สุทธินังวัตเมธานัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานาปัจจโยโหตุ อานาคเตกาเล ตาติยัมปี สุทธินังวัตเมธานัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานาปโยโหตุ อานาคเตกาเล สาธุ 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 อนุโมทามิอายังโจมไว้อยู่เด้อ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัสสมิงเคเหอิมานิ โพตุกึงนัมมังกิติมรณานิเมตุเลื่อนนัมมังกิติมรณานิเจ้ากรรมนายเวรนัมมังกิติมรณานิมหาอัฏฐปัตตจิวลานิสาปริวาลานิทิปะทุปะคันธมาลานิสากิลนะเพสัสสานิกปะลุขังปัจจยทานังภิกขุตเสวเทมาอิมัสสมิงเคเหอิมานิโพตุกึงนัมมังกิติมรณานิเมตุเลื่อนนัมมังกิติมรณานิเจ้ากรรมนายเวรนัมมัง เจ้ากรรมนายเวรนัมมังกิติมรณาเจ้าที่เจ้าฐานนัมมังกิติมรณานิ มหาอัฏฐปัตตจิวลานิสาปริวลานิทิปทุปะคันธมาลานิสากิลนะเพตัสสานิกัปปะลุขังปัจจยทานังภิกขุตัสเสวเทมาอิมัสสมิงเคเหอิมานิโพตุกึงนัมมังกิติมรณานิเมตุเลื่อนนัมมังกิติมรณานิ เจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าฐานนัมมังกิติมรณานิ มหาอัฏฐปัตตจิวลานิสาปริวลานิทิปทุปะคันธมาลานิสากิลนะเพทัสสานิกปาลุขังปัจจยทานังภิกขุตเสวเทมะอิมัสสมิงเคเหอิมานิโพตุกึงนัมมังกิติมรณานิเมตุเลื่อนนัมมังกิติมรณานิเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าฐานนัมมังกิติมรณานิมหาอัฏฐปัตตจิวลานิสาปริวลานิทิปทุปะคันธมาลานิสากิลนะเพสัสสานิกปาลุขังปัจจยทานังภิกขุตเสวเทมะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเอาขันนั้นนะ เอามาเบิดพอ เอายอใส่ขัน
บางแจกนั่นนี่ทอนยอเสื้อหัวเขาดู ยอแล้วบอก
โอ้ย ไม่ก็นี่นะออกนะโอ้ยมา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  มานี่มานี่ เอาเอาไปดึงไปแล้วเจ้าคุณเจ้าสิมา
เออ ห้ามกองนะ
เปิดพัดลมได้แล้ววะ
โจมโจมไฟดิ โจมไฟ
จับเบิดทุกคนจับแม่
เจ้าโจม
ตะมุนจับเลยลูกจับฟ้า
ปล่อยเปิ้นห้ามแล้วเอาเจ้าเนี่ยโจมนะ โจมเนี่ยคนที่ห้าม
เอาโจจอจับกองพูดเด้อจับกองพูดเด้อ เอาแล้วแล้วบอกพร้อมแล้วบอก จับไปแล้วบอก เอาสาธุสาธุสาธุอนุโมทา มิเอามายืมมา
อันบ่วางเพิ่นเอาหมดได้อันจับอยู่นี่นะ
ลั่นคองเพิ่นให้ได้สามบาท เทศเทศสลองวะ อ้าวฟังเพิ่นเทศสลองของเด้อไตเทียนเด้อละ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุอัตถิกัลยาณังมัจเจกัลยาณังปริโยสนะกัลยาณังอาทังสัพพยัญชนะเกวลาปริปุนังปริสุทธังภุมมาปะกเสทาโนโอกาสารัตนังกโล
เรามาโพสนั่นแหละ เอาข้าวสารมาเสื้อได้ไหม เอาข้าวสารมาเสื้อได้ เด้อ เอานี่ไป เอาใส่ โอ้ย ที่ที่แท้ เอาดอกไม้ดอกอย่างจีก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 เสร็จได้ไหม ดอกไม้ดอกมาจีกเสร็จได้ มีอยู่มีอยู่สามมีอยู่สามบิ๊ก เออเอามาใส่รถ เอาผู้เดินมีทูบในเทียนใต้ทูบใต้เทียนเด้อฟังเทศสลอง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทุมาคโยมาวโยตุหามจักโกจิอุปาทโวยถาทายาทารานิทานาสยัสสะคะเลปวะสตุมาคโยมาวโยตุหามจักโกจิอุปาทโวยถากัญจนานิอุคตัสสะคะเลปวะสตุมาคโยมาวโยตุหามจักโกจิ อุปาทโวยถากัญจนานิคิริสังขโสสติลสะคะเลอุปวะสติมาคโยมาวโยตุหามจักโกจิอุปาทโวยถาคาหาปนานิมันทตุลาชิโนคะเลปวะสตุ มาคโยมาวโยตุหามจักโกจิอุปาทโวยถา สัพพทานานิปุณณกัสสะคะเลปวะสตุมาคโยมาวโยตุหามจักโกจิอุปาทโวยถาสัตตรัตนวสานิเวสตลสะคะเลปวะสตุต
เทศเด้อเพิ่นกำลังเทศฉลองกองพี่น้อิงครูบาอาจารย์
ภูสาทโวตุราชบุริสาทลายโกจิอุปาทวันวะความปิจลายใดนึกก็จะได้ปังเกิดมีแก่ทานเถิดโกจิปาริโภควรว่าเขาขอเครื่องบริโภคใดนึกก็ดีมาคโยมาวโย
เทศฉลองกองเนาะพี่น้องเนาะ
ก็จะได้เสียงไปมนไปแก่ทานเถิดทายาทารานิอันว่าทองแถวกับเปลือกขวสารทางลาที่โตลงมาคะเลนายาวะเหือแหธนาสยเสถีและมีด้วยประการสันใด อันว่าทองอาแถวกับเปลือกขวสารทางลายก็จนตกลงมาคะเลนายาวะเหือแหทานก็มีด้วยประการสันนั้นเถิด
อ่า เอาใส่ มันเป็นที่ทิพมนต์เนาะพี่น้องเด้อ ทิพมนต์
คือนาวาความเสียงไปโมนไปแห่งวัตถุเขาของเครื่องบริโภคอันใดหนึ่งตัวนี้ก็จะได้อันเกิดมี
ฝนห้าแก้ว เนาะ ฝนห้าแก้ว แล้วเตือนพระเวทเข้ามาเมืองก็เป็นฝนห้าแก้วเด้อพี่น้องเนาะ
แก่ทานนา ก่อนอันดีอันกับขอความกับกัน ชิดูแล้ว เครื่องบริโภคนะก็ดีแต่ความปีจงได้อะไรนึกก็ดีก็จะได้เกิดได้มีแก่นาทานนาเทินอีประการหนึ่งโกจิปริโภควาวัตถุเขาของเครื่องบริโภคอันใดอันหนึ่งก็ดีก็จะได้บได้ยาแห่งไปแก่ฐานเทินกับทางเงินและคำทางอะไรที่โตลงมาทะเลไปนาเหือนของคตาสาเศรษฐีละมีอุปมาสันใดอันว่าเงินและคำทางอะไรก็จงตกลงมาคะเลนายายาวเหือนของท่าน ด้วยประการสันนันเทินนัดโยนโกจิอุปทาวะว่าความ อันว่าได้เหตุให้ตายได้นึกก็ดีก็จะได้คือได้มีเกียรทานเถิดอีประการหนึ่งก็ว่าอันว่าวัตถุเขาของเครื่องบริโภคที่ได้สะสางวางไปเป็นทานแล้วอันใดหนึ่งก็ดีก็จะได้บ่เป็นหาจะได้ขาดเป็นอวังสังเถิดเถิดนอนดอยคำมาสู่ในเป็ดสกยองก็มีในกำลังเฮือนแห่งสะดกเศรษฐีก็มีด้วยประการสันใดอันว่าเงินและคำกองเท่าผู้ดอยก็จงปรากฏมีแก่ทานด้วยประการสันนั้นเถิด คือว่าความเสียไปมนไปอันแห่งอัน เสียไปบนไปตัวนาคาเลอีประการหนึ่งคหาปนานิอันว่าคหาปนาคือเงินและคำแก้วแหวนทางอะไรที่โตลงมาคาเลนายาวเฮือนหอโหแห่งพญามาตาตุลาชด้วยประการสนานว่านานาว่าวัตถุเขาของกองเงินและกองอาคำแก้วแหวนทางอะไรก็จงตกลงมาคาเลนายาวเฮือนแห่งทานก็มีโดยประการสนั้นเถิด
มันก็มีอันวาดอยู่บ่มีอันวาด
คือว่านานานาเลคำอันว่าคำกังวลตายอย่างใดอย่างหนึ่งก็จะได้เปิดเกินไม่เกียร
คนห้าแก้วบ่
มันมีบ่สิเมียนยังว่าสิเมียนใส่ล่ะ
ท่านพร้อมทั้งเขาของเครื่องบริโภค หนึ่งก็ดีก็จะได้เสียงไปมนไปเกียรท่านเถินสัพพทานาเนียนว่าทรัพย์สมบัติเขาของธรรมวันตกลงมาในเฮือนแห่งปุณกเศรษฐี
มีแต่เอาให้เทื่อละองค์เทื่อละองค์เอา ยากเอาไว้นี่ก่อนเอาเพิ่นลงมาก่อน แล้วเพิ่นก็จื้อเอาของไผของ
และมีดวงประการสนานว่าทรัพย์สมบัติเขาของทั้งหลายเหล่านั้นก็จงตกลงมาคาเลในยาวเฮือนของท่านด้วยประการสันนันเถิน
ของเพิ่นหั่นนะ
กับทางเอาความกังวลตายเป็นต้นว่าความบ่สบายเดือนเนื้อหัวใจเจ็บไข้ทุกข์โศกไม่มองใจห้องไห้ต่างๆก็จะได้บังเกิดมีแก่ทาน งานเธออีประการหนึ่งอันว่าเขาของเครื่องบริโภคอันใดอันหนึ่งก็ดีอันคือว่าเงินและคำแก้วแหวนเสื้อผ้าอาภรณ์และข้าวนำโภชนาอาหารไปเตรียมไปว่านนะเด้อ เงินอาหารนะนะ ก็จะได้เสียไปบนไปแก่นาทานและอันว่าหาคนแก้เจ็บประการ
อ๋อมีอันวาดมีอยู่อยู่ คนห้าแก้วมีอยู่ ก็ต้องสิเกี่ยวบ้าน
อันตกลงมาในความคู่ภาษาลาสาวโลแห่งพระเวสสันดรปางเมื่อเป็นราศีสีมาสเด็จจากป่าไม้เข้ามาเมื่อวันนั้นก็มีรถประกันสันใดอันว่าห้าพลแก้วเจ็ดประการคือว่าแก้วพระธรรมลาเรืองเหลือตาแก้วพิลางามพุนพุงแก้วพระพามีแสงเฮืองหุ่งแก้วมานิพุงรัศมีแก้ววิทูลมีขมาแก้ววชิลาลาอัมพาแก้วบุกดางามซอยโสด
โซ่ไม่จิ้มแค่มันจะสอนบ่ไม่จิ้มแค่ไม่ดู
เงินคำมาสดเหลือหลายก็จงตกลงมาใจจังอาจารย์เดียวระดาเต็มบ้าน
มัน กล้องสิโตกกันดิ
เด้อคนหาแก้วเด้อ เข้าไปทางใน
บ่มีอ่ะ ว่าก็ได้มันนี่เป็น
เอาลานคองให้แด่ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัสสมิงเคเหอิมานิอัฏฐปัจจยากุโตจุติมรณานิภิกขุตัสเสวะเทมะอิมัสสมิงเคเหอิมานิอัฏฐปัจจยากุโตจุติมรณานิภิกขุตัสเสวะเทมะอิมัสสมิงเคเหอิมานิอัฏฐปัจจยากุโตจุติมรณานิภิกขุตัสเสวะเทมะเอาไขละวะพร้อมเด้อ ไขละวะเด้อนะโม
เอาเมียนไว้เฮ็ดเงินขวดไทยขวดโถงที่บ่เพิ่น
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุ